สวัสดีครับ พบกับผมช่างนก นะครับอีกเช่นเคยกับรายการช่างมือใหม่ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพานะครับเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับนะครับ เสื้อคลัตช์รั้งคลัตช์หลังนะครับ หรือเสื้อคลัตช์แผ่นกันนะครับ รถทุกรุ่นมีเสื้อคลัตช์รั้งคลัตช์หลังอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ส่งกำลังนะครับ โดยหลักเลยก็คือรับกำลังนะครับมาจากข้อเหวี่ยงนะครับ รับกำลังมาจากข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทคลัตช์มือหรือคลัตช์ออโต้คลัตช์3ก้อนนะครับ รับกำลังมาจากข้อเหวี่ยง รับกำลังมาจากแรงเครื่องจุดนั้นตรงนั้นนั่นเองนะครับ และจะทำหน้าที่ส่งกำลังไปยัง ราวสเตอร์นะครับ ส่งกำลังไปยังราวเกียร์ราวสเตอร์ขับนั่นเอง ครับนี่ครับ นี่คือหน้าตาของเสื้อคลัตช์แผ่นนะครับ หรือชุดรั้งคลัตช์แผ่นนะครับ รถทุกรุ่นมีนะครับ ผมเอาเสื้อคลัตช์แผ่นตัวนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้นะครับพอใช้ไปนานๆไปนะครับ มันข้างในจะมีบูชอยู่นะครับ บูชก็จะเริ่มหลวมนะครับ ที่จะให้ตัวได้นะครับ คราวนี้นะครับ เสียงมันก็จะดังนะครับ เสียงมันก็จะดังคล้ายๆกับก้านดังกับข้อเหวี่ยงดังนะครับ เสียงเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราติดเครื่องยนต์และเราบิดมันในรอบสูงๆ 1,000 รอบ 2,000 รอบขึ้นไปนะครับ เสียงก็จะหายไปครับ นี่คืออาการของเสื้อคลัตช์หลวมนะครับ เสื้อคลัตช์หลวมนะครับ มันจะมีผลเสียนะครับมันจะมีผลเสียนะครับ มันจะช่วยเคาะ ทำให้จังหวะเครื่องยนต์นะครับไม่สมบูรณ์แบบนะครับ มันจะเคาะไม่ทำให้รอบเครื่องยนต์ไม่นิ่งนะครับ มันจะดังก๊อกก๊อกก๊อกคือเสียง คลัตช์นั่นคือเสื้อคลัตช์ตัวนี้หลวมนั่นเองนะครับ มันจะดึงรอบเครื่องยนต์และก็ทำให้เครื่องยนต์นะครับของท่านนะครับสึกหรอเร็วกว่ากำหนดนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับวันนี้ผมจะพามานะครับ ซ่อม เสื้อคลัตช์ที่หลวมกันนะครับ อย่างนี้ครับ ซ่อมยังไงนะครับ เดี๋ยว ไปดูกันนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะรู้แล้วแต่หลายคนหลายท่านอาจจะไม่รู้ทีนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อเพิ่มเป็นความรู้ให้แก่ตนเองนะครับ โอเคครับ ครับผมในมือของผมนี่ก็จะเป็นวาล์วรถยนต์ที่เสียแล้วนะครับ ผมจะนำวาล์วพวกนี้มานะครับเพื่อเป็นอุปกรณ์นะครับในการซ่อมคลัตช์นะครับย้ำคลัตช์นะครับ ผมจะนำมานะครับ เพื่อเป็นตัวย้ำหมุดย้ำคลัตช์นะครับเสื้อคลัตช์นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะตั้งกับฐานของปากกาและก็เชื่อมนะครับ โดยเอาหน้าดอกเห็ดนะครับ ไว้ล่างนะครับเอาหน้าตรงขึ้นบนนะครับ เพื่อตอนย้ำนะครับจะทำให้เราย้ำสะดวกย้ำง่ายนะครับ ขออนุญาตเชื่อมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเชื่อมเสร็จแล้วครับ นะครับหลังจากนั้นเรามาเจียหมุดออกกันนะครับ ตัดหมุดออกกันนะครับ เพื่อถอดดูบูชข้างในนะครับ ผมเจียไปเรื่อยๆครับโอเคครับเจียเสร็จแล้วครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเคาะนะครับเปิดฝาท้ายออกมาก่อนนะครับ โอเคครับเคาะไปเรื่อยๆครับ เคาะไปเรื่อยๆ เสื้อบางตัวก็อาจจะเคาะออกง่ายครับบางตัวก็อาจจะเคาะออกยากนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับระมัดระวังหน่อยนะครับเพราะว่าเสื้อจะเป็นเสื้ออลูมิเนียมนะครับเฟืองเหล็กนี่ก้อนนี้จะเป็นเฟืองเหล็กหล่อนะครับ จะไม่แข็งแรงเหมือนเหล็กแข็งเหล็กเหนียวนะครับค่อยๆทำระมัดระวัง ผมจะเคาะบนเคาะล่างเคาะไปเรื่อยเคาะจนนับคอยบูทให้ตัวนะครับ ผมจะงัดฝาท้ายนะครับที่ครอบบูทออกมาก่อนครับ ครับทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับระมัดระวังหน่อยนะครับ ผมจะหัวไม้รองข้างล่างนะครับไม่ให้โดนเหล็กนะ เอากระดาษลังนะครับรอง นะครับเขี่ยไปเรื่อยๆครับเขี่ยไปเรื่อยๆครับ อาจจะดูว่าผมทำแรงนะแต่ว่าไม่ใช่นะครับเนี่ยผมใช้ความเร็วนะครับของภาพนะครับ โอเคครับใกล้แล้วครับ โอเคครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ โอเคครับออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะครับนี่ฝาท้ายของมันนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเปิดฝาท้ายออกมาดูนะครับบูชก็จะหมดแล้วนะครับ ข้างในก็จะมีจัดสปริงกันกระแทกนะครับ ช่วยซับแรงนะครับหลังจากบูชหมดนะครับสปริงนี้ก็จะทำหน้าที่กันกระแทกนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเจียหมุดเอาหมุดนี่ออกกันนะครับ นี่ครับหน้าตาของบูชที่หมดไปนะครับจะอยู่ในช่องนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวลองเคาะดูก่อนนะฮะ แข็งมากครับนะครับบูชบางตัวเขาอัดกับแท่นมานะครับมันจะแข็งนะฮะ มันจะค่อนข้างเอาออกยากนะครับเราต้องหาวิธีนะครับ หาวิธีขั้นตอนการนะครับเอาหมุดออกกันนะครับ ผมจะใช้สว่านนะครับนะเจาะเข้าไปนะครับเพื่อนะครับ ให้หมุดที่มันแน่นเนี้ยคลายตัวออกนะครับ ผมจะใช้ดอกสว่านดอกเล็กนะครับนำศูนย์เข้าไปก่อนนะฮะ โอเคครับ เจาะให้เข้ากลึงกลางนะครับระมัดระวังด้วยนะครับจะโดนเสื้อนะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับอันตรายนะครับต้องใช้ฝีมือนะครับ ความนิ่งสักนิดหนึ่งนะ โอเคครับนำศูนย์มาแล้วครับนะครับจากนี้ผมจะใช้ดอกใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ผมทำงานใหญ่ มือต้องนิ่งครับโอเคครับ เจาะไปเรื่อยครับเจาะไปเรื่อยครับ ไม่รู้ว่าหมุดแข็งหรือดอกสว่านไม่คมนะครับ เจาะไปเรื่อยครับ โอเคครับเจาะไปเรื่อยๆครับ สมาธิจดจ่อครับมือต้องนิ่งครับ พยายามเจาะให้เข้ากลึงกลางของหมุดนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ ลองเข้าดูครับ นะครับเริ่มลงแล้วครับหมุดที่โผล่ขึ้นมานะครับตอนนี้เคาะลงเสมอกันแล้วนะ โอเคครับผมเจาะครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอาเฟืองนะครับเหล็กออกก่อนนะครับเอาสปริงออกก่อนนะครับเพื่อจะทำการตีหมุดออกง่ายนะครับ ครับผมนี่ นะครับผมจะเจาะเข้ากึ่งกลางหมุดนะครับหมดเลยนะฮะ ครับอย่าลืมนะครับอะไรเฟืองแหวนที่เราเอาออกมาเราจำให้มั่นนะครับตัวไหนตรงไหนด้านไหนหน้าไหนนะครับใส่เข้าไปกลับให้กลับเหมือนเดิมทุกตำแหน่งนะ เดี๋ยวผมทำการเจียหมุดที่มันบานออกก่อนนะครับเพื่อจะได้ตีออกให้ง่ายสะดวกกว่าเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังอย่าให้กินเสื้ออย่าให้โดนเสื้ออลูมิเนียมนะครับ ระมัดระวังหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่ครับออกง่ายเดียวเองนะครับไม่ยากเลยนะครับ หาอะไรรองเคาะนะครับ โอเคครับไปตัวถัดไปครับแต่ผมจะปาดเจียหัวบานออกก่อนฮะ ครับระมัดระวังด้วยนะครับ ระมัดระวังอย่าให้ถูกเสื้ออลูมิเนียมแล้วก็ระมัดระวังนะครับเศษเหล็กจะเข้าตานะครับถ้ามีแว่นที่ดีก็ใส่แว่นตานะครับ ทำงานใหญ่นะครับ มือต้องนิ่งนะครับใจต้องทิ้นนะครับ โอเคครับทำไปเรื่อยครับทำไปเรื่อยครับอย่ากดดันตัวเองนะครับ ตัวนี้ไม่ออกครับแข็งอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะนะครับเอาใช้ลูกบล็อกนะครับรองแล้วก็ใช้นะครับน็อตนะครับดันอีกข้างแล้วใช้ปากกานะครับหมุนหนีบให้หลุดออกนะฮะ ครับ ทำระมัดระวังนะครับ นะครับดูชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับลองเอาไปทำลองไปหัดทำลอง ทำดูนะครับ บางคนบางท่านอาจจะกลัวครับลองทำดูนะครับถ้าไม่ทำเราก็อาจจะไม่เป็นไม่เข้าใจนะครับ โอเคครับออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วนี่คือหมุดย้ำนั่นเองนะครับ โอเคครับออกมาแล้วครับคราวนี้มาขั้นตอนนะครับ ทำความสะอาดเพื่อนำไปประกอบกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงไหนชิ้นไหนนะครับถอดยังไงนะครับจำให้มั่นนะครับตำแหน่งนะครับอย่าให้ผิดเพี้ยนนะครับ โอเคครับ นะครับนี่บูทนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ของเก่าหมดไปแล้วนะครับสลายหายไปแล้วนะครับ ครับใส่บูทนะครับเข้าไปนะครับใส่สปริงเข้าไปนะครับตัวไหนตำแหน่งไหนนะครับใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ โอเคครับทำไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พักครับเธอไม่รักก็พอเอาไม่ใช่ครับเหนื่อยก็พักนะครับ ทำไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็จะเข้าใจไปเองนะครับ สปริงนะครับมันจะมีหน้าบังคับอยู่นะครับว่า ตรงไหนตรงไหนก็จะบังคับ นะครับ ใส่เข้าตำแหน่งนะครับเพราะว่าถ้าไม่เข้าตำแหน่งนะครับก็จะใส่ไม่ได้นะครับตรงนี้ไม่เป็นไรครับมันจะมีตำแหน่งบอกไว้นะ สปริงตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับเมื่อบุตหมดนะครับมันจะซับการกระแทกนะครับไม่ให้เสื้อเฟืองเหล็กเคาะกับเสื้อมีเนียมนะครับ โอเคครับ มาขั้นตอนการประกอบกันนะครับ ใส่เฟืองเหล็กเข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับด้านไหนอยู่บนด้านไหนอยู่ล่างตอนขั้นตอนเวลาเราถอดเราอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ หลังจากใส่เฟืองเหล็กเข้าไปแล้วนะครับ อย่าลืมแหวนนะครับนี่แหวนรองอีกทีนะครับ แล้วก็ฝาปิดท้ายนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เมื่อใส่อุปกรณ์ครบแล้วเราก็จะไปย้ำกันนะครับ นี่ครับหมุดนะครับหมุดย้ำนะครับ ใส่จากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ โอเคครับมาขั้นตอนการย้ำกันครับผมจะรองนะครับรองหัวหมุดนะครับให้ตรงกับก้านวาล์วที่ผมเชื่อมนะครับ แล้วก็ประคองนะครับ ตรงนี้ครับต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ผมจะเคาะนะครับ ย้ำนะครับให้หมุดหัวท้ายบานนะครับแล้วก็ให้ตรงกลางเบ่งคับรูนะครับ หาตัวเคาะไม่ได้ใช้ดัมบล็อกก่อนเลย โอเคครับ เคาะเข้าไปเรื่อยๆครับเพิ่มน้ำหนักไปทีละนิดทีละนิดครับ ผมจะเคาะนะครับไปทีละตัวทีละตัวไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแน่นนะครับ โอเคครับคราวนี้ไปตัวอื่นครับ เริ่มที่จะแน่นแล้วนะครับ โอเคครับผมเพิ่งย้ำไปตัวเดียวเลยนะครับโอเคครับตอนนี้ตัวที่2ครับ ใส่จากในออกมาข้างนอกนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ค่อยๆย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆครับย้ำจนกว่าจะแน่นนะครับโอเคครับ หลังจากผมย้ำไล่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้นะครับความแน่นนะครับที่เราต้องการกันนะครับ หัวท้ายนะครับ ตรงกลาง แน่นหมดแล้วนะครับย้ำไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีละจุดทีละจุดนะครับจนกว่านะครับมันจะแน่น นะครับแน่นแบบล็อกแข็งเลยนะครับก็จะได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับ ช่างมือใหม่ที่ไม่เคยทำนะครับลองนะครับชมคลิปผมนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็นำไปทำนำไปปฏิบัติกันดูนะครับผมจะเชื่อมเอาวาล์วรองเคาะข้างล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้เหล็กส่งนะเพื่อย้ำให้แน่นนะครับ ชมเพื่อเป็นแนวทางครับสำหรับบางคนนะครับก็อาจจะมีนะครับวิธีทำที่ดีกว่าผมนะครับ อีกนะครับแต่ถ้าบางคน นะครับไม่เข้าใจนะครับก็ดูคลิปผมไว้เพื่อเป็นแนวทางนะเพื่อนำไปพัฒนานะครับ โอเคครับนะครับวันนี้ผมก็นำสาระความรู้นะครับการเช็คเสื้อครัชหลังรั้งครัชหลังการซ่อมนะครับ มาชมกันนะครับเพียงเท่านี้นะครับถ้าผมทำอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับชมเพื่อเป็นแนวทางเสริมความรู้ให้แก่ตนเองนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ แน่นเลยครับแน่นเลยครับ ได้เลยครับได้เลยครับ พอแล้วครับ ปิดช่องได้แล้วครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ